สวัสดีครับ นี่ครับวันนี้อยู่กับเจ้าโอมอยู่กับน้องสามสี่คนครับมือเที่ยงเข้ามานี่วันนี้ได้นี่ฮะครับนี่
สวัสดีครับผม ปูนา
ปูนาครับปูนาขาบเกียเลยนี่นี่ปูนาจากร้อยเอ็ดเลยละของฝากจากน้องเพื่อนครับได้มาจากร้อยเอ็ดเลยครับนี่ เอาสดๆมาเลยเด้อนี่
บ่
เอาสดๆมานี่สิ
ส่งตรงจาก แอล เอ
คนเอิ้นอ๋อบ่บางคนก็เอิ้นอ๋อบางคนก็ออมปูนานี่แกะแกะมาส่วนหนึ่งครับมันปูครับนี่
อืม อืม
แกะออกมานี่
แล้วกระดองมันไปใส่
เห็นตรงนี้ อันนี้ก็ ผมเคยเห็นตั้งแต่สมัยโดนแล้วเด้ สมัย หกเจ็ดปีที่แล้วครับ
แต่ว่าลือลือปืนความจำกันอีก
ตำปู เออลืมเพิ่งความจำมันเป็นเมนูที่ อ่าเคยกินไหมบิ๊ก
เออ
อ่า เอา
เจมส์เคยกินไหม
อ่าตำ
เจมส์เคย
ตำก้อนแล้วก็อ๋อปูนาแล้วตำแล้วก็จังสิมาบีบเอาน้ำไปนี่ครับนี่ตำสิมาเบิ่ง อ่านี่ครับ
เหมือนแบบปู
ตำเอาน้ำมันสิครับตำเอาน้ำแล้วสิมาเอาน้ำเทใส่ แล้วก็ คั้นเอาน้ำใช่ไหม
อืม
อ่า เดี๋ยวผมจะให้น้องๆ ตำซอยกันนะครับนี่มาเบิ่งนี่ ตำสิแหละครับ อ่านี่ครับนี่ตำเรียบร้อยแล้ว อ่ะเอาน้ำใส่เลยครับอันนี้ เคยกินไหมฟุก
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยนี่ครับเอาน้ำใส่ นี่ครับ
จับไปเลย ยังจับเลย
น้ำใส่ อ่ะกดเด้อ
เดี๋ยวก็หล่น
นี่ครับทัพพีเราอยู่ไหนมีทัพพีไหม
ก็มาอยู่
นะ
ที่ไหนก็ไหน
นี่ครับ เห็ดยากนะครับเมนูนี่แต่ว่ามันแซ่บผมอยากให้น้องคั้นเป็นใช่ไหม บิ๊ก ทำเป็นใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเอาทัพพีมาอ่านี่ครับ เอาซอยกันนะครับ นี่เอาน้ำมาสิ ปึ๊บเย็นถือไว้
พี่ก็เพิ่งเคยเห็น
ครั้งแรกไหมอ่านี่ครับใส่นี่ นี่ นี่ เคยเห็นไหม ไม่เคยครับจ่า
เคยครับ
อีบิ๊กก็เคยใช่ไหมบิ๊ก
ครับ ที่ผมเคยกินมันใส่พริกหยวกด้วยใช่ไหมครับจ๊ะ
อ่านี่ นี่ครับเอาน้ำมันออกสินะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคั่นน้ำกันนะครับนี่ครับผมหลังจากเขาคั่นแล้วมันสิได้น้ำประมาณนี้ยกขึ้นด้วย นี่ครับน้ำมันปูครับเอาเดี๋ยวใส่น้องๆมันคั่นครับ นี่ครับหลังจากตำปูเรียบร้อยเขาให้น้องมันกรองครับสิได้ยังสิมานี่
น้ำน้ำปู
มันปูน้ำมันน้ำปูครับเอา ได้เลย
เอ้ย
เอา เอาไปเอาไปเก็บเลยนี่เอาหน่อยมา นี่ครับ นี่ข่าตะไคร้เก็บใบมะกรูดให้หน่อยฟุกนุ่นใบมะกรูดเล็กสักสิบใบ นี่ครับข่าตะไคร้ตำครับกระเทียมพริกอ่ะข่าต้นหอมนี่นี่มันนี่ เบิ่งเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ลืม
หึ
บ่ได้ใส่หอมนี่ เอาว่าไปยังแต่มีหัวหอมอยู่เอาห่างหอมมาใส่ห่างหอมมาใส่ก่อนนี่ครับ
หัวหอมบ่
มันปูมันก็สิขึ้นเด้อครับบัดนี้ เอาไปตองลองเหมือนเดิมนะนี่ครับ เดี๋ยวมันปูจะขึ้นเมนูนี่เป็นเมนูที่แบบว่า ต้องใช้ความพยายามในในการทำความพยายามเอาน้ำมาใส่อม
ตำทั้งกอง
เอาฟักทองฟักทองใส่ก่อนสิซุปพร้อมกัน นี่ครับก็ดัดแปลงกันไปครับฟักทองจากไสก่อน
จากศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันครับ
เออของพี่สาวป่ะ
น้องพี่สาวมาให้ครับผม
เอ อนี่ครับไปเอามาเมื่อวานนี่ นี่ อ่ะ นี่ครับเห็ดกะ บางคนก็สิใส่บักบัวบางคนก็สิใส่โน่นใส่นี่แต่ว่าเราใส่วัตถุดิบตามที่เขามีครับอ่านี่ครับ ให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ
มันปูเริ่มเดือดจังน้อยแล้วครับอ่ะ เอาผงชูรสใส่ก่อนน้ำปลาน้ำปลา
ปรุงปรุงหมอปรุง
เนี่ยผงชูรส นี่ครับน้ำปลาร้าโอ้เดี๋ยวสนิทว่ะใส่ไปเลยนะ
มือละขวด
นี่ครับแซ่บของเพิ่นอีหลีครับน้ำปลาร้าโคกทองเหมือนเดิมนะครับฝากสนับสนุนเพิ่นนี่แหละครับแซ่บอีหลีครับเนี่ย
อืม
โอเคครับ อ่ะ รสดี
ขาดบ่ได้คือกัน
บ่รู้ว่าคนอื่นใส่บ่ใส่แต่เขาใส่
อันนี้ใส่ยังปรุง
ใส่แล้วใส่แล้วเอาใบมะกรูดลง
จ่าแล้วอันนี้ไม่ใส่เหรอ
ใส่ใส่ที่หลัง
ใส่ทีหลัง
ใส่ที่หลังก่อนนะ เอาลงใบมะกรูดลง
ปึ๊บเพิ่มความหอม
เออเพิ่มความหอมนี่ครับ อ่านี่ครับซิมเบิ่งกันนะซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งอย่างน้อย
ช้อนยาวประจำส่วน
เกม มาชิมดิ ใครเคยกินบ้างบิ๊ก
ไม่เคยด้วย
มาชิมดิ
ครั้งแรก
เอาช้อนมา เออคนฟุกก็จะครั้งแรกครับนนท์ เคยกินไหม
เฮ้ยมันเป็นตอนอย่างนี้เลยเหรอ
อืมเนื้อปูอ่ะเนื้อปูที่เราตำ
เออนี่ครับน้องๆหลายคนไม่เคยกินครับผมกะ โอ้หากินยากละปูนี่ว่าเรื่องปูนี่
แซ่บแล้ว
ฮะ คือสิเสียบแล้วเนี่ย
แซ่บแล้วนะ เหลือเค็มอีกเกม
ใช่ครับเคมีกันก็ได้ครับ
โอ้
แซ่บ
มาทานเนี่ย
เออแซ่บไหมยังมาแซ่บเลย
หอม หอมหอมมันปู
ครับหอมปูครับ
หอมมันปู หอมนัวจังหน่อยเหรอ ผมเห็นกับเขาบ่ใส่เกลือเด้อครับผู้ใดสิว่าจังไดก็สั่งเพราะว่าผมบ่ได้ไปหาเกลือ
อร่อยอ่ะไม่เคยกิน
เอาใส่ซีอิ๊วขาวจังหน่อยสูตรมั่วไป
โยโยว่าเด้อ แบบใดนี่
<laughs> สูตรใด สูตรใดอีกกันสิว่า อ่ะ ได้ปะ ได้เอานี่ลงมานี่ครับนี่ครับมันปู
มันมันมัน กระดองปู
มันปูเนี่ยผมผมแกะออกจากกระดองครับนี่นี่ใส่ลงไปครับนะ ล้างนะเสียดายเด้อ
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
อ่ะ เก็บของเลยพวกนี้ นี่ครับ อ่าบ่ทันแกะใส่ถึงสีสันครับ อ่าอย่าพักลงเลยปะ
เอาลงเลยบ่
พักพักลงเลยนี่สิพักพักทั้งสลดนั่นสิเสียเด้
บ่พัก
มีผักยังเนี่ย เจ้าอม
นี่ต้นหอมครับส่งตรงจากศรีสะเกษคือเก่า
นะ นี่ครับ ต้นหอม
พักกันจองจากเอฟซี
ขอบคุณเอฟซีจากศรีสะเกษเด้อครับ
พี่จ้าศักดิ์
ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
ลากา
อ่า
ผักชีลาว
ผักสีแล้วขาดผักกระแยงกันวะ
เออผักกระแยงเขาปลูกไว้ว่าไงผักอีตู
ผักอีตู โอ้ นั่นเอาหั่นนั่นนะ
มักผักอีหลีตัวนี้
ใส่ลงไป นี่ครับ ผักหลายๆครับผักหลายกับแซ่บหลายครับนี่ หลายๆคนไม่เคยกินครับน้องๆครับผมไม่ได้ทำตามใจน้องๆครับเขาก็เพิ่นให้มาเนาะเขาก็เฮ็ดกินตาม
อืม เพิ่นให้มาเพิ่นก็อยากให้เราเฮ็ดกินให้เบิ่ง
เอาเฮ็ดให้กินให้เบิ่ง
บางคนเพิ่นก็มักเบิ่ง
อ่าบางคนก็มักเบิ่งบางคนก็ว่าคือบ่ใส่นั่นใส่นี่เขาก็ใส่ตามที่เจ้าของมีนะครับ บางคนผมก็เข้าใจความรู้สึกอยู่แต่ว่าผมก็เฮ็ดตามที่วัตถุดิบที่เรามี
อืม
หรือว่าวิธีการที่เราเข้าใจแบบนี้จังซี่นะครับ
อืมสัตหีบอาจจะหาวัตถุดิบยากแหน่
เออเบิ่ง
บ่คือบ้านเรา
เบิ่งให้มันสนุกครับ เบิ่งให้สนุกสนานอ๋อนี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมปล่อยมันเดือดอยู่พักหนึ่งผักท้องสุกแล้วเนาะ
อืม
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่ขออยากซิมอีกรอบเนาะแซ่บมากหลายเจ้าอมซิมหรอแม่นบ่
ชิมแล้ว ชิมหลายรอบแล้ว ใส่ผักชีลาวมันจะแซ่บแรงไงบ่
อืมโอเคครับแซ่บครับ
เข้ากัน